จากคลิปที่แล้วที่เราไปเดินตลาดเซ็นทรัลนะคะ ซึ่งเป็นตลาดเย็นตั้งอยู่หน้าห้างเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะคะ เราก็ได้แซลมอนดองซีอิ๊วและกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ ซึ่งรวมกันในกล่องเดียวกันนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ซื้อสาหร่ายชุดข้าวญี่ปุ่นด้วยนะคะ นี่คือหน้าตาของยำหอยนางรมนะคะ ชุดนี้ แปดสิบบาท มีแถมกระเทียมเจียวกับยอดกระถินมาให้ด้วยค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูสุดฮิตของบ้านเรานะคะ น้องน้ำขิงกับน้องนโมชอบมากนะคะ ปกติเด็กๆก็จะกินแซลมอนสดอยู่แล้วนะคะ เวลาไปกินบุฟเฟ่นะคะ เด็กๆก็จะชอบสั่งแซลมอนนะคะ เป็นซาซิมินะคะ
ว้าว แล้วก็ แบบ นี้ คีบ ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ โอเค แล้วก็ คีบแซลมอน ว้าว แล้วก็
กินด้วยกินด้วยกินด้วย กินแล้วนะคะ
อืม ลืมจิ้มนะ อืมมากินแบบพี่สอง อืมเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ทำไมอ่ะ น้ำเผ็ดตรงไหน
กินน้ำกิน กินสายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่ได้ตักให้หน่อย
ข้าวญี่ปุ่น
กับข้าวแบบนี้ง่ายสุด ง่าย
มือพันกันแล้วค่ะ
ลองกุ้งบ้างนะคะ
จราจรติด มือเน่า
อืม ค่ะ ดูเดี๋ยวเราจะมากินกุ้งกันบ้างนะคะ ว้าว
แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
แกะหน่อย
เน่า
แล้วมันจะจิ้มยังไงอะ
เอาเนี้ย
เอาตะเกียบ
อย่างเงี้ย
เออทับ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  อย่างนี้ต้องใช้ช้อน
ว้าว
อยากกินต้องอดทน อยากวางอยากกินต้องอดทน
ชอบไหมครับ
ใช้มือไปเลยง่ายกว่า